สวัสดีครับ คลิปนี้ คลิปนี้บ่มีหยังหลายครับ คลิปนี้มาตามหาคนครับ มาตามหา FC นะครับ FC ท่านใดที่ฟังแล้วรู้สึกว่าเป็นเจ้าของก็ขอให้ติดต่อมานะครับผมเมื่อคืนนะครับเหตุการณ์มันก็มีอยู่ว่า FC ท่านนี้ได้ทำเอ่อได้ทำการเอ่อมานั่งดื่มที่ร้านนะครับผมเพิ่นเป็นน้องละกันน้องเพิ่งอายุยี่สิบเออมากับคุณแม่นะครับ คือคุณแม่น่ารักมาก พาลูกมามานั่งดื่มที่ร้านมีนแล้วน้องอ่ะ แล้วคุณแม่ก็บอกว่าน้องอ่ะชอบทอมนะจ๊ะ เออ เราก็แบบอืมก็เราก็ทอมเนาะเราก็แบบ entertain น้องชวนน้องคุยอ่า happy แต่น้องเคยไปเที่ยวอ่าบาร์โฮสทอมที่พัทยาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาสอบถามว่าที่เชียงรายเนี่ยมีไหมมินก็เลยบอกว่ามันอ่าไม่มีครับที่เชียงรายยังไม่มีบาร์โฮสทอมเหมือนอย่างที่พัทยาเนาะมินก็เลยบอกว่านำเสนอไปว่า แต่มีนรู้จักเด็กเอ็นนะ เด็กเอ็นที่เป็นทอมอ่ะที่สามารถมานั่ง entertain ได้อะไรอย่างเงี้ย น้องก็บอกตกลงคุณแม่ก็น่ารักมากเลย สนับสนุนลูก support ลูก คุณแม่ก็บอกว่าโอเค rate ราคาเท่าไหร่อะไรอย่างงี้นะครับมินก็แจ้งไปว่า rate ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับคุณแม่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ยน้องสามารถเอ็นได้ สี่ ชั่วโมง สามารถมานั่ง entertain ได้ประมาณ สี่ ชั่วโมงนะครับคุณแม่นะคุณแม่ก็โอเคตกลงฮะเราก็ส่ง อันนั้นอ่าเราก็ส่งเข้ากลุ่มทอมเลยนะจ๊ะที่รับเอ็นอ่าที่ในเชียงรายนะครับ ก็มีน้องทอมนะครับส่ง comp card เข้ามา ซึ่งเราก็เลือกน้องคนนี้ให้มาช่วยนั่งเอ็นที่ร้านนะครับ แต่น้องนั่งได้ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะครับอพอดีน้องมาช่วงห้าทุ่มแล้วก็คืนเที่ยงคืนเนี่ยร้านเราจะทำการปิดนะครับ เอออัน ซังก็เลยไปอ่าคุณแม่ก็เลยแจ้งว่าอันถ้าบ่นั่งฮอดสี่ชั่วโมงนี่อ่าสิเป็นหยังบ่เพราะว่าสิกลับแล้วร้านสิปิดฉันก็เลยว่าอ๋อบ่เป็นหยังครับอ่าจ่ายจริง ๆ มันต้องจ่ายเต็มนะพันห้านะแต่ว่าฉันก็เลยว่าเอาสิเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้น้องเขาสักพันหนึ่งก็ได้เนาะน้องเขามานั่งประมาณชั่วโมงชั่วโมงกว่านะจ๊ะคุณแม่ก็ให้เงิน คุณแม่นะให้เงินฉันมาแล้วนะจ๊ะ <laughs> แล้วบัดนี้ฉันก็เลยเอาเงินนะให้น้องทอมให้เด็กเอ็นไปนะครับ แล้ว เอ่อ เอ่อลูกคุณแม่นะครับได้ดึงเงินคืนกลับไปนะครับ แล้วไม่ได้เอาเงินให้น้องทอมนะครับให้ให้เด็กเอ็นไปนะครับเอ่อแล้วทีนี้ คือน้องเขาก็ลืมไปเลย แล้วก็ไปส่งคุณแม่กับลูกกลับบ้านนะครับ ขึ้นรถกลับบ้าน แล้วน้องเขาก็ลืมเรื่องเงินไปเลยนะครับ แล้วน้องเขาก็มาถามที่มีน สรุปมีนได้จ่ายให้อ่าน้อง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 เด็กเอ็นไปนะครับหนึ่งพันบาท ถ้าคุณแม่เห็นคุณคุณแม่กับน้องเห็นก็ติดต่อกลับมาให้มีนหน่อยนะครับหนึ่งเงินหนึ่งพันบาทคือเมียผมต้องนั่งไลฟ์สดเป็นชั่วโมงเลย <laughs> มันเป็นความผิดพลาดของฉัน ฉันก็เมาเนาะสาวเนาะฉันก็เออเอาเงินให้น้อง เด็กเอ็นเซ็ต ฉันก็ พาเมียฉันกลับก็เขาก็อยู่กันต่อจังสี่นะ เออวันนี้น้องเด็กเอ็นก็เลยทักมาหาสันพี่ไม่ได้ให้พี่หนูไม่ได้เงินเลยอย่างสิน้องน้องเอ็นดูน้องเขาฉันก็เลยโอนให้ก่อนนะ <laughs> ประสบการณ์น่ารักน่ารัก เออบุ้งบ่ได้แลก contact ไว้ เออ